วันนี้ธรรมปัญญาจะเปิดคัมภีร์คำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ว่าด้วยการทำสมาธิ 2 นาที ซึ่งจะพลิกชีวิตและนำมาซึ่งบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดค่ะ คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมคะว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ในชีวิตนี้คืออะไร หลายท่านอาจจะนึกถึงภาพของการบริจาคเงินจำนวนมหาศาล การสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างโรงพยาบาล หรือการทำมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องใช้ทั้งกำลังทรัพย์และกำลังคนมากมายมหาศาล ซึ่งแน่นอนค่ะ ว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นบุญกุศลที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ดีงามและค้ำจุนโลกใบนี้เอาไว้ แต่ถ้าเราจะบอกว่ามีบุญอีกประเภทหนึ่ง เป็นบุญที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง ที่นี่ เดี๋ยวนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องมีตำแหน่งใดๆ แต่บุญนั้นกลับมีอานิสงส์สูงส่ง สูงส่งกว่ามหาทานทั้งหมดที่กล่าวมา สูงชนิดที่ว่าเทียบกันไม่ได้เลย คุณจะเชื่อหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นค่ะ ผ่านคำสอนของพระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพรักของพวกเราชาวไทย หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ท่านได้มอบกุญแจดอกสำคัญไว้ให้พวกเรา กุญแจที่จะไขประตูไปสู่ขุมทรัพย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยเวลาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการทำบุญของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่า การทำบุญ การให้ทาน การช่วยเหลือผู้คน การสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างยิ่งนะคะ เป็นบุญที่เรียกว่าอามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน ซึ่งมีอานิสงส์ส่งผลให้เราเกิดมามีทรัพย์สมบัติ มีความสะดวกสบาย ไม่ขัดสน เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้เป็นความจริงที่ถูกต้องที่สุดค่ะ แต่ทีนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านมองลึกลงไปกว่านั้น ท่านมองไปถึงแก่นแท้ของบุญ ไปถึงต้นกำเนิดของความสุขและความทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งก็คือจิตใจของเราเองนี่แหละค่ะ ท่านได้เทศน์สอนลูกศิษย์ลูกหาไว้มากมายหลายครั้ง ด้วยประโยคสำคัญที่เราอยากให้ทุกท่านฟังและจดจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ท่านกล่าวว่า การเจริญพระกรรมฐาน แม้เพียงชั่วเวลาลมหายใจเข้าออกครั้งหนึ่ง มีอานิสงส์สูงกว่าทานบารมีทั้งหมดที่ทำมาในชีวิต ฟังอีกครั้งนะคะ แค่เราทำสมาธิเจริญกรรมฐาน แค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออกแค่ครั้งเดียว อานิสงส์หรือผลบุญที่ได้นั้น มันมากมายมหาศาล ยิ่งใหญ่กว่าการที่เราจะขนเงินขนทอง ไปทำบุญเป็นร้อยล้านพันล้านตลอดทั้งชีวิตเสียอีก พอฟังแบบนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัย เริ่มตั้งคำถามในใจแล้วใช่ไหมคะว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไร แค่นั่งหลับตาเฉยๆ หายใจเข้าออกฟืดฟาด มันจะไปมีอานิสงส์สู้การสร้างโบสถ์หลังใหญ่โต หรือการเลี้ยงอาหารคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้อย่างไรกัน มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ใจเย็นๆ ก่อนนะคะ เรามาค่อยๆ แกะรอยทางความคิดไปพร้อมๆ กันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง แต่เข้าใจได้ไม่ยากเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ระหว่างบุญสองประเภท หนึ่ง คือ บุญจากวัตถุ หรือที่เรียกว่าอามิสทาน และสอง คือ บุญจากการพัฒนาจิต หรือที่เรียกว่าภาวนามัย บุญจากอามิสทาน ก็คือการให้สิ่งของภายนอกตัวเราออกไป เช่น เงินทอง อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค การสร้างวัด สร้างโรงเรียน บุญประเภทนี้เมื่อเราให้ไปแล้ว มันจะส่งผลกลับมาในรูปแบบของวัตถุเช่นเดียวกันค่ะ เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ว่า ให้อะไรย่อมได้สิ่งนั้น ให้เงินก็จะร่ำรวยเงินทอง ให้อาหารก็จะไม่อดอยาก ให้ที่อยู่อาศัยก็จะมีบ้านช่องสวยงาม ซึ่งมันดีไหมคะ ดีมากค่ะ แต่ผลบุญเหล่านี้มันยังคงวนเวียนอยู่ในโลก เป็นสมบัติทางโลกที่เราต้องเกิดมารับผลบุญนั้น เป็นความสุขแบบโลกีที่ยังมีวันหมดไปได้ มีวันเสื่อมสลายไปได้ เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับการที่เราสร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร สวยงามแค่ไหนก็ตาม แต่บ้านหลังนั้นก็ยังตั้งอยู่บนผืนดิน ที่อาจจะเจอทั้งแผ่นดินไหว ทั้งน้ำท่วม ทั้งพายุ มีวันที่จะพังทลายลงได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูบุญอีกประเภทหนึ่ง นั่นคือ ภาวนามัย หรือบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา การทำสมาธิ บุญประเภทนี้ไม่ได้ทำงานกับสิ่งของภายนอกเลยค่ะ แต่มันทำงานโดยตรงกับจิตของเรา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชีวิต เป็นนายใหญ่ที่สั่งการทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา การภาวนาคือการฝึกฝน การอบรม การขัดเกลาจิตใจที่วุ่นวาย เคยฟุ้งซ่าน เคยเต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง ให้ค่อยๆ สงบลง ให้ค่อยๆ สะอาดขึ้น สว่างขึ้น และตั้งมั่น จนเกิดเป็นปัญญาที่จะมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตได้ บุญจากการภาวนานี้จึงเป็นการสร้างบุญจากภายใน ที่จะส่งผลออกไปสู่ภายใน ผลของมันไม่ใช่เงินทองหรือวัตถุ แต่ผลของมันคือคุณภาพของจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไป คือความสงบสุขทางใจที่แท้จริง คือสติปัญญาที่เฉียบแหลมขึ้น คือความทุกข์ในใจที่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุด บุญจากการภาวนานี้เป็นรากฐานเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะนำพาเราไปสู่การหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์ หรือที่เรียกว่าพระนิพพานได้นั่นเองค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ อานิสงส์ของภาวนามัยจึงสูงกว่าอามิสทานอย่างเทียบกันไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราจากแก่นข้างในสุด มันไม่ได้แค่เปลี่ยนฉากชีวิตภายนอก แต่มันเปลี่ยนผู้เล่นที่อยู่ในฉากนั้นเลยทีเดียว หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ ท่านบอกว่าการทำบุญให้ทานด้วยวัตถุ ก็เปรียบเสมือนการที่เราพยายามสร้างบ้านด้วยทองคำ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่การเจริญภาวนา การทำสมาธิ มันเปรียบเสมือนการที่เราสร้างภูเขาทองคำเอาไว้ในใจของเราเอง ลองคิดตามดูสิคะ บ้านที่สร้างด้วยทองคำภายนอก ยังมีโจรมาปล้นได้ ยังมีวันผุพังไปตามกาลเวลาได้ แต่ภูเขาทองคำที่อยู่ในใจของเรา ซึ่งก็คือจิตที่สงบ จิตที่มีปัญญา จิตที่ปล่อยวาง จะมีใครหน้าไหนมาขโมยไปจากเราได้ไหมคะ ไม่มีทางเลย มันจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่า เป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าเราจะถึงซึ่งพระนิพพานนั่นแหละค่ะ นี่คือเหตุ หลายท่านอาจจะกำลังคิดว่า โอ้โห ฟังดูดีนะ แต่ชีวิตจริงมันไม่ง่ายแบบนั้น ฉันนี่แหละตัวยุ่งเลย ความคิดในหัวมันวิ่งพล่านตลอดเวลาเหมือนลิง ยิ่งพยายามจะหยุดมันนะ มันยิ่งดิ้น ยิ่งฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิมอีก แค่จะให้นั่งนิ่งๆ 2 นาที มันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเสียอีก ความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ และที่จริงแล้วมันคือสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำ มันเป็นสัญญาณว่าคุณรู้ตัวว่าจิตของคุณกำลังวุ่นวาย ซึ่งคนส่วนใหญ่ในโลกไม่เคยแม้แต่จะหยุดสังเกตด้วยซ้ำไปค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ จิตใจของเราที่ฟุ้งซ่านก็เปรียบเสมือนแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนตม แล้วชีวิตประจำวันของเรา ทั้งเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องเงิน ก็เหมือนกับการที่เราเอามือลงไปคน ไปกวนแก้วน้ำใบนั้นอยู่ตลอดทั้งวัน ยิ่งเราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยความเครียด ด้วยความคิดที่สับสน ก็เหมือนยิ่งกวนโคลนให้มันขุ่นคลักขึ้นไปอีก แล้วเราจะมองเห็นอะไรในน้ำที่ขุ่นขนาดนั้นได้ล่ะคะ มองไม่เห็นเลย เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร ทีนี้การทำสมาธิ2 นาทีของหลวงพ่อไม่ใช่การพยายามตักโคลนออกจากแก้วนะคะ เพราะนั่นมันเหนื่อยและแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ท่านสอนวิธีที่ฉลาดกว่านั้นมากค่ะ ท่านสอนให้เราแค่หยุดกวน ใช่ค่ะ แค่หยุดกวนเฉยๆ แค่2 นาที เอาเวลา2 นาทีนั้นมาวางแก้วน้ำในใจของเราลงนิ่งๆ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน แค่เฝ้าดู หายใจเข้า พุทหายใจออก โธ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อเราหยุดกวน ตะกอนโคลนตมแห่งความคิดและความกังวลต่างๆ ที่มันเคยฟุ้งกระจายอยู่ มันจะค่อยๆ ค่อยๆ ตกตะกอนลงสู่ก้นแก้วด้วยตัวของมันเอง น้ำในแก้วซึ่งก็คือจิตของเราก็จะเริ่มใสขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ความใสนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของปัญญา เมื่อจิตของเราใสและนิ่งพอ เราจะมองเห็นปัญหาต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง โดยไม่มีอาคติของความกลัวหรือความโกรธมาบดบัง เราจะเห็นทางออกที่เราไม่เคยเห็นมาอ่อนตอนที่จิตใจขุ่นมัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมการฝึกจิตจึงมีอานิสงส์สูงส่ง เพราะมันไม่ใช่แค่การสร้างบุญ แต่คือการสร้างเครื่องมือแก้ทุกข์ที่ส่งพลังที่สุดเอาไว้ในตัวของเราเองค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การสร้างสมบัติที่แท้จริงที่ไม่มีวันเสื่อมสลายไปได้เลย มาถึงตรงนี้หลายท่านคงจะเริ่มเห็นด้วยแล้วว่า การทำสมาธิภาวนานั้นสำคัญจริงๆ แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำได้อย่างไร โดยเฉพาะในชีวิตที่วุ่นวายขนาดนี้ แค่เวลาจะกินจะนอนยังแทบไม่มี จะเอาเวลาที่ไหนไปเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมเป็นวันๆ นี่แหละค่ะ คือความอัจฉริยะในคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเข้าใจในข้อจำกัดของพวกเราเป็นอย่างดี ท่านจึงได้มอบวิธีที่ง่ายแสนง่าย ง่ายที่สุด ง่ายจนไม่ว่าใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร ก็สามารถทำตามได้ทันที โดยใช้เวลาแค่เพียง2 นาทีเท่านั้นค่ะ วิธีนั้นก็คือการภาวนาพุทโธนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด แค่การภาวนาพุทโธง่ายๆนี่แหละค่ะ คือประตูบานแรกสู่การสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาทาน หลวงพ่อท่านสอนวิธีไว้แบบนี้ค่ะ 1. ให้คุณหาที่นั่งที่สบายๆ จะเป็นบนเก้าอี้ บนโซฟา บนพื้น หรือที่ไหนก็ได้ ที่คุณจะสามารถนั่งนิ่งๆ ได้สัก2 นาทีโดยไม่มีใครรบกวน ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเพชรให้ปวดขาเลยนะคะ เอาแค่ท่าที่เราสบายที่สุด 2. เมื่อนั่งในท่าที่สบายแล้ว ก็ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องบีบเปลือกตา แค่หลับตาลงเหมือนเรากำลังจะพักผ่อน 3. ให้คุณหลวงพ่อท่านสอนว่า การที่จิตจะฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ เป็นธรรมชาติของจิตที่ยังไม่เคยถูกฝึก หน้าที่เราไม่ใช่การไปโกรธมัน ไม่ใช่การไปหงุดหงิดทุบตีตัวเองว่าทำไมทำไม่ได้ แต่หน้าที่ของเราก็คือ แค่รู้ทันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่า อ้าว จิตเราไม่ได้อยู่กับลมหายใจแล้วนี่นา มันหนีไปเที่ยวที่อื่นซะแล้ว ก็ให้เราค่อยๆ ดึงมันกลับมาเบาๆ เหมือนจูงมือเด็กน้อยดื้อๆ กลับมาบ้าน ดึงมันกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับพุทโธของเราเหมือนเดิม หลุดไปอีกก็รู้ทัน แล้วก็ดึงกลับมาใหม่ หลุดไป100 ครั้ง ก็ดึงกลับมา100 ครั้ง หลวงพ่อท่านบอกว่า จังหวะที่เรารู้ทันความคิด และดึงสติกลับมาได้นี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาที่เราได้สร้างบุญมหาศาล เพราะมันคือการฝึกสติโดยตรง การต่อสู้กับกิเลส การสร้างความตั้งมั่นให้เกิดขึ้นในจิตใจ ทุกครั้งที่ดึงกลับมาได้ ก็เหมือนเราได้ยกน้ำหนักทางจิตวิญญาณหนึ่งครั้ง จิตของเราก็จะแข็งแรงขึ้น ตั้งมั่นขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่2 นาที คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ต้องนั่งได้เป็นชั่วโมง ไม่ต้องไปเข้าป่าเข้าถ้ำ แค่อยู่กับลมหายใจ เพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าทำไมการดึงสติกลับมาแค่ครั้งเดียว ถึงมีพลังมหาศาลขนาดนั้น เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ชีวิตของเราทั้งหมดถูกขับเคลื่อนมาจากที่ไหน คำตอบก็คือ จิตค่ะ ลองจินตนาการว่าชีวิตของเราเป็นเหมือนบริษัทขนาดใหญ่นะคะ ร่างกาย แขนขาปากของเราก็เปรียบเหมือนแผนกต่างๆ ที่คอยทำงานตามคำสั่ง แต่ตัวการที่แท้จริงที่เป็น CEO เป็นประธานบริษัทผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด ก็คือจิตของเรานี่เองค่ะ ทุกการกระทำ กรรม ทุกคำพูด ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากเจตนา หรือความคิดที่เกิดขึ้นในจิตก่อนเสมอ ถ้า CEO จิตมีคุณภาพ มีสติปัญญา มีความสงบ การตัดสินใจสั่งงานต่างๆ การกระทำก็จะออกมาดี บริษัทชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้า CEO ขาดสติ อารมณ์ร้อน โลภ หลง บริษัทก็มีแต่จะวุ่นวาย และนำไปสู่ความหายนะจริงไหมคะ ทีนี้การทำบุญให้ทานด้วยวัตถุ หรืออามิสทาน เป็นสิ่งที่ดีงามมากค่ะ มันเปรียบเสมือนการที่บริษัทของเราทำกิจกรรม CSR เพื่อช่วยเหลือสังคม เป็นการสร้างผลงานที่ดีออกไปสู่ภายนอก ซึ่งก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมาในรูปของชื่อเสียง หรือจะให้เปรียบเทียบอีกภาพหนึ่งที่ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ ลองจินตนาการว่าจิตใจของเราเป็นเหมือนผืนดินสำหรับทำการเกษตร การทำบุญให้ทานต่างๆ ก็เปรียบเสมือนการที่เรานำผลผลิตที่งดงามจากที่ดินผืนนี้ไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีงามอย่างยิ่ง แต่การเจริญสติภาวนา การทำสมาธิ2 นาทีนี้ มันไม่ใช่แค่การเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ แต่มันคือการพรวนดิน คือการถอนวัชพืช แห่งความโกรธ ความโลภ ความหลง คือการบำรุงดินด้วยปุ๋ยแห่งสติและความสงบ คุณลองคิดดูสิคะ ถ้าเรามัวแต่เก็บผลผลิตไปแจกจ่าย แต่ไม่เคยดูแลผืนดินเลย ไม่เคยถอนวัชพืช ไม่เคยรดน้ำพรวนดิน ในที่สุดแล้วที่ดินผืนนั้นก็จะเสื่อมโทรม วัชพืชขึ้นเต็ม และจะไม่มีผลผลิตที่ดีให้เราเก็บเกี่ยวไปทำความดีได้อีกต่อไป ในทางกลับกัน ผู้ที่ดูแลผืนดินแห่งจิตใจของตนเองให้ดีอยู่เสมอ แม้วันนี้อาจจะยังไม่มีผลผลิตมากมายไปแจกจ่าย แต่ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์นั้นย่อมสามารถสร้างผลผลิตชั้นเลิศได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดในอนาคต นี่แหละค่ะ คือการทำงานที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง เป็นการสร้างความดีที่ยั่งยืนจากรากฐานที่มั่นคงที่สุดยง และผลประกอบการ ผลประกอบการ ผลบุญทางวัตถุอย่างแน่นอน แต่การทำสมาธิภาวนา มันคือการทำงานในระดับที่ลึกกว่านั้นมากค่ะ มันไม่ใช่แค่การทำกิจกรรม CSR แต่มันคือการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของ CEO โดยตรง ทุกครั้งที่คุณนั่งลง หายใจเข้า พุท หายใจออก โธ คุณกำลังจัดเวลาเพื่อฝึกฝน CEO ของคุณ และทุกครั้งที่จิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่น แล้วคุณรู้ทันและดึงมันกลับมาได้สำเร็จ นั่นคือช่วงเวลาทองคำเลยค่ะ มันคือการที่คุณกำลังสอน CEO ของคุณให้รู้จักหยุด ให้รู้จักเลือก ให้รู้จักมีสติ เป็นการเข้าไปทำความสะอาดห้องทำงานของ CEO โดยตรง ปัดฝุ่นแห่งความฟุ้งซ่าน กวาดหยากไยแห่งความโกรธ เช็ดกระจกแห่งความหลงให้ใสขึ้น เพื่อให้ CEO คนนี้ ซึ่งก็คือจิตของเรา มีความเฉียบคม มีความมั่นคง และมีพลังในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้น การทำทานเป็นการสร้างกรรมดีที่ปลายทาง แต่การเจริญสติภาวนา คือการเข้าไปปรับปรุงโรงงานผลิตกรรมที่ต้นทางเลยทีเดียวค่ะ มันคือการยกระดับคุณภาพของจิต ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกรรมทั้งหมด นี่จึงเป็นเหตุผลที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ทำไมอานิสงส์ของการภาวนาแค่ชั่วครู่ จึงสูงส่งกว่ามหาทานที่ทำมาทั้งชีวิต เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงที่แก่นกลาง ไม่ใช่แค่เปลือกนอกนั่นเองค่ะ คาใจเข้าออกของคุณเอง ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งบนรถโดยสาร แค่ 2 นาที นี่คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถทำได้ทุกที่และทุกเวลาค่ะ ทีนี้ลองจินตนาการตามเราดูนะคะ ลองนึกภาพดูว่า หากในทุกๆวัน ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต คุณได้สละเวลาแค่เพียง 2 นาทีจริงๆ เพื่อมานั่งอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับพุทโธ วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เดือนแล้วเดือนเล่า จะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณกำลังทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการก่ออิฐสร้างเจดีย์เสียอีก เพราะคุณกำลังก่อร่างสร้างสติขึ้นมาในใจของคุณเอง คุณกำลังทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการบริจาคเงินทองมากมาย เพราะคุณกำลังสะสมขุมทรัพย์ภายในที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ บุญที่เกิดจากการภาวนานี้ มันไม่ได้รอส่งผลในชาติหน้าเท่านั้นนะคะ แต่มันส่งผลทันทีในปัจจุบันชาตินี้แหละค่ะ วันแรกๆ ที่คุณทำ คุณอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างมากนัก จิตอาจจะยังฟุ้งซ่านวุ่นวายเหมือนเดิม แต่อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ขอแค่ทำต่อไป เมื่อผ่านไป 1 สัปดาห์ คุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นว่า เวลาที่ความโกรธมันพุ่งขึ้นมา คุณจะรู้ทันมันได้เร็วขึ้น ก่อนที่จะเผลอพูดจาทำร้ายจิตใจใครออกไป
เมื่อผ่านไป 1 เดือน คุณอาจจะพบว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยทำให้คุณหงุดหงิดหัวเสียได้ทั้งวัน ตอนนี้มันกลับดูเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วไปเลย ใจของคุณมันนิ่งขึ้น มันใหญ่ขึ้น เมื่อคุณทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าคุณนอนหลับได้สนิทขึ้น ความเครียด ความกังวลที่เคยแบกไว้มันเบาลง คุณมีความสุขกับสิ่งรอบตัวได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญ คุณจะเริ่มเกิดปัญญา ที่จะมองเห็นปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ทะลุปรุโปร่ง และหาวิธีแก้ไขได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่แหละค่ะ คือการพลิกชีวิตที่แท้จริง มันไม่ใช่การพลิกชีวิตด้วยการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไม่ใช่การได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่โต แต่มันคือการพลิกชีวิตจากข้างใน ด้วยการปลูกฝังความดีงาม ความสงบ และสติปัญญาลงไปในจิตใจของคุณเอง ความสงบที่คุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเองนี่แหละค่ะ คือบุญที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าสูงส่งกว่ามหาทานทั้งปวง ก็เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินเป็นหมื่นล้าน คุณก็ไม่สามารถใช้เงินนั้นซื้อความสงบในใจที่แท้จริงได้แม้แต่วินาทีเดียว แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่มีเงินเลยสักบาท แต่ถ้าเขารู้จักวิธีทำสมาธิ เขากลับสามารถสร้างความสงบสุขที่มหาเศรษฐีโหยหา ให้เกิดขึ้นในใจตัวเองได้ทุกเวลาที่ต้องการ
ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ แค่ 2 นาทีต่อวันนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ทั้งในภพนี้ และยังเป็นเสบียงบุญที่ยิ่งใหญ่ติดตามตัวคุณไปในภพหน้าอีกด้วยค่ะ ดังนั้นคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรื่องนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำบุญ เพื่อหวังผลตอบแทนเท่านั้นนะคะ แต่มันคือเรื่องของการค้นพบศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราทุกคน ศักยภาพที่จะสร้างความสุข ความสงบ และปัญญาได้ด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดจากภายนอกเลย วันนี้ธรรมะปัญญาก็อยากจะขอท้าให้คุณลองค่ะ ลองดูสักตั้ง ไม่ได้เสียหายอะไรเลยใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย สละเวลาแค่ 2 นาที ลองนั่งภาวนาพุทโธดู แล้วทำมันอย่างสม่ำเสมอทุกวัน แล้วมาเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ความสงบเล็กๆ ได้เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของคุณแล้วหรือยัง เราอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญไปกับทุกท่านด้วยค่ะ และถ้าคุณชอบเรื่องราวที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ